ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ได้ติดตามจอห์นนี่โอปอมาระยะหนึ่งแล้วเนอะ แล้วก็รู้สึกชื่นชอบ ตอนแรกมองว่า เออน้องคนนี้เขาทำคลิปฮาดีเนอะ เออทำมีสีสัน เพราะว่าเพศเราเป็นเพศของการสร้างสีสันนะคะ ก็คืออยากจะให้กำลังใจว่าให้ทำคลิปดีๆต่อไป ก็คือ สุดท้ายคนเราอะ คือเปลือกนอกของคนเนี่ย ใครๆก็แต่งเติมได้เนาะ แต่สุดท้ายอะใจของเราเท่านั้นแหละที่มันแต่งเติมกันไม่ได้ ก็ขอให้มองกันที่ใจ อย่ามานั่งมองว่าอีนี่เป็นเก้ง มานั่งมองหน้าตา มานั่งหาข้อติ มานั่งว่าเขา ทั้งที่ทำไมไม่มองว่า เออ เขาเสียเวลามานั่งทำคลิป สร้างเพื่อความบันเทิงให้กับพวกคุณที่เสพสื่อ Socialcam ต่างๆ ให้มีความสุข จากคนที่ทำงานหรือว่าเรียนมาเกิดความเครียด เราได้มาชมคลิปของจอห์นนี่โอปอเนี่ยทำให้รู้สึกว่า เออประมาณ 7-8 นาทีนี้ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข happy จังทำไมคุณไม่มองตรงนั้นไป แต่ถ้าส่วนคนที่มีแต่ความอคติ ความที่ไม่ชอบ ความที่มีความเป็นโรคจิต ก็คุณก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์เขากดไลค์อะไรเขาก็ได้ ก็ขอให้แค่ปิดหน้าจอมือถือไปก็คือจบกัน อย่าทำให้แค่แบบ อย่าทำให้คนดีๆคนหนึ่งเสียความรู้สึกเลยค่ะ นะคะ ขอร้องเถอะ ถ้าไม่ชอบเขาก็แค่กดปิด แล้วก็ไปดู Socialcam คนอื่นต่อไปก็แล้วกัน ส่วนคนที่ชอบในตัวจอห์นนี่โอปอยังไงก็คือมีมากมาย ก็ไม่ต้องมาเก็บมาคิดแล้วกันนะคะ เพราะว่าเหรียญนั้นมีสองด้านอยู่แล้ว ดีชั่ว คนดี คนชั่ว คนชอบ คนไม่ชอบ ทุกอย่างมันมีสองด้านหมด ก็ขอให้จอห์นนี่โอปอเข้มแข็ง แล้วก็ทำคลิปดีๆ สร้างสรรค์ ตลกปกฮาแก้เครียด เพราะว่าในสังคมเดี๋ยวนี้เราอะมีแต่ความเครียด ทั้งอากาศร้อน ทั้งไหนจะคนทะเลาะกัน หรือว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย สิทธิ์ของเราในการชอบคนอื่นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของเราว่าเราจะชอบใครหรือไม่ชอบใครก็ได้ แต่บางคนที่เขาชอบมองว่าเราชอบใครคนนั้นปุ๊บ คนก็จะต้องมาจ้องหาเรื่องเราตามไปด้วย หรือว่าคอยมาติ คอยจะไม่ชอบเราไปด้วย ก็อยากให้เปิดใจอะค่ะ มีคนรัก มีคนชอบ ก็ขอให้เขาเปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้วกัน ขอให้มองที่ความเป็นจอห์นนี่โอปอในความเป็นความที่สร้างสีสันความบันเทิง มีสาระหรือไม่มีสาระ ไม่ต้องมานั่งจำเป็น ไม่ต้องมานั่งติหน้าตา มานั่งติอะไรต่างๆ ขอให้มองด้วยความบันเทิง แล้วทำให้คุณน่ะมีความสุขก็แล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ จอห์นนี่โอปอสู้ๆ